ขอคั่นด้วยคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ วิธีการสั่งซื้อนะครับผมจะสั่งซื้อที่ Lazada นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย POCO X7 Pro เนี่ยตอนนี้เป็น Exclusive ที่ Lazada ที่เดียวนะครับ ถ้าอยากสั่งซื้อใน Shopee เนี่ยก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ส่วนการสั่งซื้อนะครับผมก็จะเก็บโค้ดก่อนเลยนะ นี่กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับนี่เก็บโค้ดนี่อันไหนยังไม่ได้เก็บเนี่ยกดเก็บให้หมดเลยนะ นี่ครับเข้ามาในหน้านี้ เนี่ยเก็บให้หมดเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครมีบัตรเครดิตเนี่ยมันจะลดได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะ โดยเฉพาะบัตรเครดิต UOB Lazada นะครับ คือถ้าใครมีเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถใช้งานโค้ดนี้ได้นะ ผมก็เก็บไปนะ อันที่ผมจะใช้นะครับนี่ของ UOB Lazada นะ ขั้นตอนต่อมานะครับ เก็บโค้ดเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ search ไปเลยนะ POCO อ่ะผมค้นหา X6 แล้วกันอ่ะแล้วก็กดตรงนี้เข้ามาที่ร้านนะครับ มาดูที่สมาชิกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีแต้มอยู่ 9,000 กว่าคะแนนนะ แล้วก็จะมีการแลกแต้มนะครับ เป็นโค้ดส่วนลดลดทั้งร้านนะ นี่เขียนไว้ตรงนี้ ซึ่งโค้ดตรงนี้เนี่ยถ้าเราใช้ไปแล้วนานๆทีมันจะโผล่มานะ อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าระยะเวลาในการโผล่ออกมาหลังจากที่เราเคยใช้ไปแล้วเนี่ยมันนานหรือเปล่านะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะขึ้นไว้เลยนะครับ ผมก็จะใช้แต้มตรงนี้เนี่ยแลกเป็นโค้ดลด 300 บาทนะครับ แล้วก็ผมเข้ามาดูราคานะครับที่เปิดตัวออกมานะ ราคาเดิมเนี่ย14,000นะครับ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดนะ วันเปิดตัวนะครับสำหรับตัว Iron Man ผมจะเอาตัว Iron Man นะปึ๊บนี่ดูราคาไว้เรียบร้อยนะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วย เหลือเพียง 12,990 บาทนะ แล้วก็เราจะกดโค้ดนะครับ ซึ่งนี่เราเก็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับปึ๊บแล้วก็สินค้าทั้งหมดนะ ไม่รู้หมดหรือยังนะ ถ้าหมดแล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นช่วงเวลานี้นะครับปึ๊บIron Man นะครับ อยู่นี่เราต้องเลือกเป็นนี่ปึ๊บนี่ กดปกตินะครับ มันจะได้ราคานี้นะ ด้านบนนะครับ คือเป็นราคาที่ลดแล้ว แต่ว่าอันนี้ผมลดอีกนะครับ ก็คือกดได้อยู่ที่ 12,090 บาทนะ กับตัว Iron Man นะครับ เป็นตัว Limited เลยตัวนี้ ถ้าใครไม่ได้เลือกการชำระเงินแบบบัตรเครดิตเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ผูกบัตร Lazada ไว้ มันจะไม่สามารถใช้โค้ดได้นะ นี่ มันจะไม่สามารถใช้โค้ดตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นโค้ดทั่วไปเนี่ย มันก็จะลดอยู่ 400 นะครับ อะไรประมาณนี้นะ ตรงนี้เปิดเหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหรียญก็ใช้ได้นะ ถ้าใครมีเหรียญเนี่ยสามารถใช้ลดได้นะครับ โอเค ผมสั่งแค่นี้เลยนะ โอเคครับ ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการที่ผมสั่งซื้อนะ ผมได้อธิบายไปแล้วต้นคลิปนะครับ ก็สามารถไปกดตามก็ได้เลยนะครับ
เอาละครับ วันนี้ผมมาพากย์เสียงให้ฟังกันนะ นานๆทีนะครับจะเจอนี่อยู่กับ POCO X7 Pro นะครับ ธรรมดาแล้วก็ POCO X7 Pro Iron Man ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ กดมาให้ดู 2 ตัวนะ จริงๆ อยากจะได้สีเหลืองแล้วก็ตัว Iron Man นะ แต่ว่ามันหมดนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ มันไม่ได้หมดนะ มันกดโค้ดแล้วมันไม่ได้ลดเท่าตัวสีดำนะ ก็เลยกดตัวสีดำมาก่อนนะครับ เอาไว้แบบมีโอกาสวันหลังนะ ถ้ามันลดราคามากกว่านี้เนี่ย ก็เดี๋ยวกดสีเหลืองมาให้ดูนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวธรรมดานะ X7 Pro นะครับ ถ้าเป็น X7 ธรรมดาเนี่ย เหมือนจะยังไม่ได้ลงกับ Lazada นะ จะลงที่ Shopee ก่อน แล้วก็ตัว X7 Pro ก็ยังไม่ได้ลงที่ Shopee นะครับ จะลงที่ Lazada ก่อน เปิดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอา Iron Man เก็บไว้ก่อนนิดนึง เปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เจอตัว POCO แบบนี้นะ มันคืออะไร เดี๋ยวมาดูกัน ผมก็ดึงออกมาปุ๊บนี่ครับ จะเจอตัวเครื่องเลยนะ บนตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีซองนะครับ บนซองก็เอาเทลมาแบบนี้เลยนะ ซึ่งในกล่องเนี่ยมันเหมือนจะมีตัวกันชื้นด้วยนะครับ มีใส่มาให้นะ เหมือนกับตัว 14T เลย บนซองเนี่ยก็เขียนสเปคไว้นะครับ flagship แบต 6,000 มิลลิแอมนะ หน้าจอ AMOLED 1.5K 120 Hz นะครับ กล้องหลักมีกันสั่น OIS แถมกันน้ำกันฝุ่น IP68 นะครับ ตอนนี้เนี่ย IP68 เนี่ยได้เข้ามาในมือถือที่เรทราคา 10,000 ต้นๆ ค่อนข้างมากแล้วนะครับ ในปี 2025 นี้นะ คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนๆเนี่ยก็มี IP68 นะครับ อย่างต่ำก็เป็นพวก 64 นะ เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้เป็น 68 แล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวสีดำนะ ก็จะสังเกตดูนะครับว่ามันจะเงาๆ แล้วก็มีลายนิ้วมือทิ้งไว้ชัดเจนเลยนะ นี่ขอบเครื่องก็เป็นดำๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวพลาสติกนะ จากที่ลองจับๆดูนะครับ แล้วก็ขอบเครื่องก็เป็นพลาสติกนะ ซึ่งในเรทราคานี้เนี่ยก็อาจจะหาตัวที่เป็นอลูมิเนียมค่อนข้างยากนะครับ ถ้าไม่ใช่แท็บเล็ตนะ นี่ครับ หัวชาร์จ 90 วัตต์มีมาให้สายชาร์จนะครับ Type A to Type C ด้านในนี้ก็มีเคสแล้วก็คู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับ มีมาให้ประมาณนี้เลยนะสำหรับอุปกรณ์นะครับ มีมาครบเลยสำหรับตัวธรรมดา แล้วก็ด้านในนี้เนี่ยก็จะมีตัวกันชื้นนะ ลองเขย่าเขย่าดูแล้วก็ชัดเจนเลยนะครับ ประมาณนี้มีมาให้ ต่อมานะครับ มาดูตัว Iron Man กันดีกว่านะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าจะเก็บไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของ rare นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีรุ่นที่มัน limited หรือว่าเป็นแบบไป collab กับการ์ตูนเรื่องนี้หนังเรื่องนี้เนี่ยออกมามากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้ก็ถือโอกาสเก็บไว้สักหนึ่งเครื่องนะครับ นี่ดูตัวกล่องนะครับพรีเมียมมากๆ ด้านบนเขียน POCO นะครับ ตรงกลางเขียน Iron มีรูปหัว Iron Man อยู่ตรงกลาง แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่า Man นะทุกคน เป็นไง โคตรเท่นะครับ กล่องสีแดงนะ สไตล์ชุดเกราะ Iron Man เลย ด้านล่างตรงนี้เขียน Avenger นะ มี Marvel POCO X7 Pro นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสีนี้มันน่าจะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทางร้านจะเติมหรือเปล่านะครับ Iron Man นะครับ My name is Tony Stark นะ เป็นไง โคตรเท่ รายละเอียดนี่เก็บมาครบถ้วนนะครับ นี่เป็นไงเขียน Stark ตรงนี้ด้วย เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่มันเหมือนจะแบบดีดขึ้นมานะตัวกล่องอ่ะลองเปิดใหม่สักรอบฟึบนี่ ดูดิเป็นชุดเกราะออกมาแบบนี้นะแล้วก็เจอกับเข็มจิ้มซิมนะครับที่อยู่ตรงกลางหน้าอก Iron Man นะนี่ POCO X7 Pro Iron Man Edition นะครับเป็นไงดูเข็มจิ้มซิมดิมันเป็นเรียกว่าอะไรอะผมลืมแล้วเหมือนเป็นหัวใจหรือเปล่านะก็มี Marvel อยู่ด้านบนนะครับนี่มีมาให้เท่ๆแบบนี้เลยเปิดออกมาเจอตัวเครื่องนะมีลายเซ็นด้วยนะครับทุกคนด้านบนเขียน Avenger แล้วก็ POCO X7 Pro นะครับ ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นทองทองนะวางตัวเครื่องไว้ก่อนนะครับนี่ด้านล่างนะครับมีลิ้นชักนะดึงออกมาโอ้โหนี่ดู Avenger นะครับแล้วก็ตรงตัว A เนี่ยเป็นรูป Iron Man นะตรงนี้เขียน POCO X7 Pro นะครับเปิดขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะเป็นพวกเคสแล้วก็คู่มือนะแล้วก็มีสายชาร์จนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยไม่มีหัวชาร์จแถมมาให้นะจะต้องไปซื้อเพิ่มเติมนะครับสายชาร์จที่แถมมาให้เนี่ยจะเป็นสีแดงนะเป็น Type A to Type C นะครับตรงบริเวณหัวเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีตัวสายรัดเอาไว้เก็บด้วยนะนี่ดีไซน์ประมาณนี้เลยนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับเป็นสีแดงแบบนี้ซึ่งหัวชาร์จนะครับถ้าใครอยากจะใช้สายเส้นนี้เนี่ยจะต้องใช้หัวชาร์จที่เป็นของแท้และ original นะครับก็คือจะเป็นหัวชาร์จ Type A to Type C นะเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปแต่ถ้าใครอยากใช้หัวชาร์จที่เป็น Third Party นะครับก็ไปเล่นของแบรนด์ ZMI ได้นะครับ ZMI ชุกเทค120 วัตต์ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับนี่อันนี้เป็นตัวเคสนะครับทุกคนดูดิเป็นไงเคสนี่จะเป็นแบบโชว์ด้านหลังเลยนะคือวัสดุเนี่ยจะค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็ใส่เนี่ยอาจจะต้องใช้แรงกดแล้วก็มีเสียงนิดนึงนะเพราะว่าเคสมันค่อนข้างแข็งเลยนะครับก็เท่ดีนะนี่นี่แล้วก็ด้านหลังใบนี้นะครับอันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ยเป็นเหมือนแบบแปลนหรือเปล่าเป็นประมาณนี้เลยนะด้านหลังรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยครบถ้วนเลยนะครับชอบมากนะตัวนี้เอาละมาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับโอ้โหสวยงามจริงๆนะซึ่งซองที่ใส่มาเนี่ยตัวหนังสือนะครับจะเป็นสีเหลืองนะแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับโอ้โหอันนี้กาวเหนียวแน่นไปหน่อยนะติดกับตัวเครื่องไว้เลยนะทุกคนอ่ะลอกออกให้เรียบร้อยครับดึงเลขอะไรต่างๆออกให้เรียบร้อยนะเพื่อดูความสวยงามของ Iron Man Edition นะครับดูดิมันสวยมากๆนะทุกคนสีแดงนี่จะเป็นแบบ texture ประมาณนี้เลยนะฝาหลังเนี่ยตรงหัว Iron Man เนี่ยมันจะรู้สึกแบบนูนๆนะครับมันจะให้แบบการมองเห็นที่นูนขึ้นมานะแต่ว่ามันไม่ได้นูนจริงๆนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของมิตินะเดี๋ยวลองเทียบกับตัวสีดำดูนะครับนี่เป็นไง ของ Iron Man เนี่ยมันจะเงาๆนะแต่ถ้าเป็นสีดำเนี่ยคือเงาทั้งเครื่องเลยนะครับแต่ถ้า Iron Man เนี่ยจะเงาแค่ตรงหัวนะนอกนั้นมันก็จะรู้สึกแบบด้านๆนะครับไม่ได้เงามากนี่จุดต่างนะครับตรงปุ่ม power นะจะเป็นสีแดงแล้วก็ตัวสีเหลืองเนี่ยปุ่ม power ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับด้านบนอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะสเปคก็คือเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าตัว Iron Man เนี่ยจะมีแค่ RAM 12 แล้วก็ ROM 512 นะครับส่วนตัว POCO X7 Pro ธรรมดาเนี่ยก็จะมีทั้งตัว RAM 12 ROM 512 แรม 12 ROM 256 มีมาให้อ่ะเปิดเครื่องให้ดูเลย แบบนี้ POCO นะครับ มีอะไรต่างกันไหม นี่ครับ ดูตัว Iron Man เป็นไง นี่ มีแอนิเมชันแบบสวยงามเลยนะครับ แต่อยากให้อัปเดตแบบให้มันมีเสียงนิดนึงนะ ให้เป็นแบบเอฟเฟกอะไรก็ได้นะ อันนี้คือมันไม่มีเสียงนะครับ ก็อยากให้มันแบบเท่ๆมีเสียงบ้าง อ่ะ อันนี้เป็นการเลือกภาษานะครับ ก็ setting กันไปนะ อันนี้ก็เหมือนกันหมดทุกอันเลยนะครับ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย ใส่เคสเรียบร้อยนะครับ เคสของ Iron Man เนี่ยเป็นประมาณนี้เลยนะ เน้นโชว์ด้านหลังนะครับ เน้นโชว์ฝาหลังแล้วก็ปกป้องขอบด้านข้างแล้วก็มุมเครื่องนะ เคสเนี่ยจะเป็นแบบแข็งๆเลยนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะ ก็จะมี wallpaper เท่ๆแบบนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไอคอนไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวก wallpaper ไปเลยนะ ไอคอนก็จะเป็นแบบสไตล์ Iron Man นะครับ สีแดงๆ สีทองๆนะทุกคนเป็นไง ก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็สี wallpaper เนี่ยมันไม่ค่อยแจ่มสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ Iron Man นะ มันจะเป็นแบบมืดๆนิดนึงนะครับอันนี้พามาดูเคสนะ เนี่ยตรงปุ่มนะครับ มันจะเป็นแบบมี texture นิดนึงนะ มันจะเป็นคลื่นๆนะครับ ช่องอะไรต่างๆ ก็ครบครันนะ นี่เคสสวยงามมากๆนะครับ texture เนี่ยดูรายละเอียดเป็นไง ใส่รายละเอียดมา อันนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นนะว่าเขียนว่าอะไรนะครับ ประมาณนี้เลยนะ มีลายเซ็นตรงเคสด้วยนะครับ เท่ๆแบบนี้เลย
มีสเปคอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าสีที่เป็นสีปกตินะครับ สีดำสีเหลืองสีเขียวหรือว่าสีอะไรนี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ตัว Iron Man เนี่ยสเปคเดียวกันนะ ต่างกันแค่ความจุนะครับ ตัวสีปกติที่เข้าไทยเนี่ยจะมีตัวแรม 12 ROM 256 นะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Iron Man เนี่ยจะมีแค่ ROM 512 แล้วก็แรม 12 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสูงสุดเลยนะ เป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆ ขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับ เป็นขนาดหน้าจอยอดฮิตที่ใช้กันมาค่อนข้างยาวนานนะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED นะ ความละเอียดอยู่ที่ 1.5K นะครับ refresh rate สูงสุด 120 Hz แล้วก็ความสว่างสูงสุดเนี่ย 3,200 nit นะครับ peak สุดเลย CPU เนี่ยเป็น MediaTek Dimensity 8400 Ultra นะครับ อันนี้ AnTuTu เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ประมาณล้าน4ล้าน5นะครับ ประมาณนี้เลยถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้โหลดลองมา test นะครับ ใครอยากดูก็ลองไปติดตามที่เพจผมได้นะ ถ้าผมมีเวลา test ก็อาจจะลงที่เพจไว้นะครับ ต่อไปครับ GPU เนี่ยเป็น Mali G 720 MC7 นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับ CPU Dimensity ตัวนี้ROM เป็นแบบ UFS 4.0 นะครับ ก็ให้มาแรงๆเหลือๆนะครับ ใช้งานแบบสบายๆนะ แล้วก็ความจุที่มีมาให้เนี่ยคือผมอยากจะให้เลือกตัว 512 จิกมากกว่านะครับ เพราะว่าราคามันเนี่ยต่างกันไม่มากนะ ถ้าเรากดโค้ดเนี่ยตัวที่เป็น 256 มันจะอยู่ประมาณ 9,000 นะ แต่ถ้าเป็นตัว 512 เนี่ยตอนที่ผมกดไปเนี่ยมันต่างกันประมาณ 500 นะครับ ก็ตัว 512 มันจะอยู่ประมาณ 9,500 9,600 นะครับ ประมาณนี้ค่อนข้างคุ้มนะ ถ้าเราเลือกตัวที่เป็นความจุเยอะนะครับ กล้องนะครับมีมาให้ 50 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์หลัก มีกันสั่น OIS มาให้ แล้วก็มีเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า
20 ล้านพิกเซลนะ ตัวนี้ไม่มีช่อง 3.5 นะครับ ก็ตัดหายกันไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ครับบลูทูธเป็นเวอร์ชัน5.4 Wi-Fi เป็นเวอร์ชัน6 ยังไม่ได้เป็น Wi-Fi 7 นะ USB เวอร์ชัน2.0 ครับ NFC สแกนแตะจ่ายได้เลยนะ เซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้หน้าจอนะครับ มีมาให้เป็นแบบ Optical นะครับ ยังไม่ใช่ตัว Ultrasonic นะ แบตเตอรี่นะครับ 6,000 มิลลิแอมนะ แต่ถ้าเป็นพวกเวอร์ชันอินเดียที่ขายในอินเดียเนี่ย จะอยู่ที่ 6,550 มิลลิแอมนะสำหรับตัวที่ขายที่อินเดียเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ชาร์จไว 90 วัตต์ แต่ว่าตัว Iron Man เนี่ยไม่มีหัวชาร์จแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำหัวชาร์จกันท้ายๆคลิปแล้วกัน สเปคเนี่ยมีประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่ผมได้แกะกล่องลองเล่นดูแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ smooth นะ แล้วก็เป็น Hyper 2.0 เรียบร้อยนะครับ มันค่อนข้างจะลื่นนะ เนี่ยดูดิ มันแบบรู้สึก smooth เลยนะครับ อันนี้ก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะ ก็สามารถอัปเดตได้นะครับ นี่เป็นความจุ 512 นะครับ แรมเสริมก็มีมาให้เปิดนะ สูงสุดเนี่ยน่าจะ 16 จิกนะทุกคน เราก็สามารถปิดได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบ แต่ว่าถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยผมลองใช้แล้วมันก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะ ถ้าเปิดหรือว่าปิดเนี่ยก็มีประมาณนี้ ดู wallpaper กันหน่อยนะครับ เผื่อมีรูปอื่น มีไหม อยากให้ใส่มาเยอะๆ เข้ามาแล้วเป็นหน้านี้ ผมต้องเปิดอย่างนี้ปุ๊บ นี่ มาแล้ว ปุ๊บ ก็เหมือนจะมี 2 รูปหรือเปล่า นี่ อันนี้เป็น Hyper 2.0 นะครับ เหมือนจะอัปเดตรูปใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะ แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ประมาณนี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับ ก็จะไม่มีนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันโหลดมีให้โหลดในระบบหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าเป็นตัว Exclusive นะครับสำหรับ Iron Man อย่างอื่นก็คล้ายๆกันหมดเลยนะ ความต่างก็คือจะต่างเรื่องของสี แล้วก็เรื่องของแอปไอคอนต่างๆนะครับ มาดู PUBG กันหน่อยนะครับ เห็นมีคอมเมนต์ถกเถียงกันเข้ามานะครับ ว่ามันไม่ได้ 120 เฟรมนะ เดี๋ยวมาดูกัน ฟิล์มหน้าจอก็ติดมาให้นะครับ ใครไม่ชอบก็ไปลอกออก แล้วก็ติดพวก Smart Devil หรือว่า iBuyWin ก็ได้นะ มาครับ อันนี้น่าจะโหลดไว้ ล็อกอินเรียบร้อย เข้าเรียบร้อยครับ โหมดเกมเนี่ยเหมือนจะมีอะไรเปลี่ยนไปนิดนึงด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูด้วย มาครับ Setting กราฟิก นี่ยังไม่ได้ดูเลยนะ มาลุ้นกันดีกว่า ฟึบ ไม่มีเหรอเนี่ย 90 ก็ยังไม่มาเหรอ งั้นเดี๋ยวผมขอลองอัปเดตดูก่อนนะครับว่ามันจะได้มาหรือเปล่า นี่มีอัปเดตอยู่ อ่ะ reboot เลย ฟึบ แต่ใครถามหา power bank ด้วยนะครับ อยากให้แนะนำ power bank แนะนำให้คลิปนี้เลยนะครับ ตัวนี้เหมาะกับ Xiaomi มากๆนะ คือชาร์จ Xiaomi เนี่ยทุกรุ่นได้สูงสุด 55 วัตต์ แต่ถ้าใครอยากได้แบบ 90 วัตต์ 120 วัตต์ max เลยนะครับ ก็ต้องไปตัวใหญ่เลยนะครับ หน้าตาประมาณนี้ อันนี้แบตน่าจะหมดนะเนี่ย โอเค
นะแบต power bank หมดนะครับ ข้อเสียหลักๆของตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรอยค่อนข้างง่ายนะดูเนี่ยอันนี้คือผมใส่กระเป๋าไปนะครับ มันก็เป็นรอยขีดข่วนค่อนข้างง่ายนะ อาจจะแนะนำให้ใส่พวกถุงผ้านะครับ มันจะได้ช่วยกันแบบรอยพวกนี้นะนี่คือรอยพวกซิปรอยกระเป๋านะครับ ดูมันขีดข่วนกันเป็นรอยค่อนข้างง่าย โอเค มีประมาณนี้นะสำหรับ power bank นะครับที่แนะนำนะ ตัวนี้คือตัวคุ้มค่ามากๆประมาณ 1,000 บาทนะครับ ได้ 20,000 มิลลิแอมป์ชาร์จได้กับหลายอุปกรณ์มากๆนะ ไม่ว่าจะเป็น iQOO ก็ชาร์จได้นะครับ พวก iQOO Neo 9 iQOO Neo 10 เนี่ย รุ่นสูงๆมาเนี่ยชาร์จได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Xiaomi นะ ชาร์จได้หมดเลยนะครับ Xiaomi Redmi สูงสุด 55 วัตต์ ถ้าใครอยากใช้แบบ 120 วัตต์ max ต้องไปตัวใหญ่นะครับ ประมาณนี้น่าจะแนะนำกันครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย พวกสายชาร์จหัวชาร์จมีมาให้ในกล่องเลยนะ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่ม แต่ว่าตัวนี้ต้องซื้อหัวชาร์จเพิ่มนะครับ โอเค ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ